การเข้ามาอบรมธรรมทายาทในครั้งนี้เนี่ย ก็ให้ลูกทุกคนได้มีความปิติและภาคภูมิใจ ว่าเราเป็นผู้มีบุญที่สั่งสมมาในกาลก่อน โอกาสที่จะได้มาบวชอย่างนี้ไม่ใช่เป็นของง่าย ถ้าไม่มีบุญมีบารมีเนี่ยเอาช้างเนี่ยไปฉุดไปลากเอามาบวชเนี่ยก็ไม่มา แม้จะอยู่บนผืนแผ่นดินไทยหรืออยู่ใกล้ๆวัดก็ตาม ต้องมีบุญเก่า ซึ่งเราจะเห็นได้ เมื่อเราเข้าถึงพระธรรมกายภายใน และได้ศึกษาวิชาธรรมกาย เราจะเห็น บุญนี้ได้มา ได้อย่างไรเราประกอบเหตุอะไรเอาไว้ จึงทำให้มีโอกาส เกิดกุศลศรัทธาอยากจะมาบวชในคราวนี้คือจู่ๆก็ เกิดความรู้สึกนึกคิดอยากมาบวช เพราะการบวชไม่ใช่ของง่ายเป็นของยาก เราจะต้อง เว้นจาก พฤติกรรมสมัยที่เราเป็นคฤหัสถ์ แล้วก็มามีพฤติกรรมมีข้อวัดปฏิบัติแบบใหม่เนี่ย ซึ่งแตกต่างไปจากเดิมเนี่ยไม่ใช่ง่ายเลยนี่ไม่ใช่ง่ายนะจ๊ะ เป็นเรื่องไม่ใช่ง่าย ยากอย่างไรหรือไม่ง่ายอย่างไรนี่วันนี้คงมีเวลาไม่เพียงพอ เอาว่าไม่ง่ายเลย ในการเว้น ในสิ่งที่เราเคยทำแบบ ตอนที่เราเป็นคฤหัสถ์เป็นฆราวาสอยู่ เพราะฉะนั้นนี่ต้องมีบุญจริงๆนะจ๊ะ แม้เรามีระยะเวลาการบวชแค่ช่วงสั้นๆขอให้ลูกทุกคนเนี่ยพึงตั้งใจ ปฏิบัติตน ให้สมกับเป็นสมณะ เป็นพุทธบุตรที่ดี และก็ให้ถูกวัตถุประสงค์การมาบวชในครั้งนี้ ไม่ว่าจะบวชสั้นหรือบวชยาวก็ตามวัตถุประสงค์มีเพียงอย่างเดียว คือการทำพระนิพพานให้แจ้ง สลัดตนให้พ้นจากกองทุกข์ นี่เป็นเรื่องหลักส่วนการสั่งสมบารมีเนกขัมมะนั้น เป็นส่วนเสริม ส่วนหลักนั่นคือ เรามาบวชเพื่อจะได้มีโอกาสว่าง ไม่ต้องมีเครื่องพันธนาการชีวิตแบบคฤหัสถ์ไม่ต้องทำมาหากินไม่ต้องทำมาค้าขาย ไม่ต้องดูแลครอบครัว ไม่ต้องเข้าสังคมเที่ยวเตร่สนุกสนานเพลิดเพลิน เพื่อเราจะได้มีเวลาว่างสำหรับทำความเพียรทำสมาธิ ทำใจให้หยุดที่นิ่ง เพื่อจะได้ สลัดตนให้พ้นจากกองทุกข์ อันนี้เป็นของหลักทีเดียวนะจ๊ะ ดังนั้นเมื่อรู้วัตถุประสงค์อย่างนี้แล้ว ลูกทุกคน65ท่านที่มานั่งอยู่ต่อหน้าครูแม่ใหญ่นี้ ก็พึงใช้วันเวลาให้เป็นประโยชน์ ต่อการที่เราจะบำเพ็ญสมณธรรม แต่เนื่องจากเรามีเวลาช่วงสั้นในการจะศึกษา คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้เข้าใจแจ่มแจ้งแตกฉานนั้น มันคงทำได้ยากเอาว่า เราจะศึกษาในระดับที่ พอคุ้มครองตัวเองให้ปิดอบายไปสวรรค์แล้วก็มีความสุขในปัจจุบัน แล้วก็ สลัดตนพ้นจากความทุกข์ได้ในระดับหนึ่ง เข้าถึงความสุขภายใน แล้วก็บุญกุศลเกิดขึ้นกับตัวของเรานะจ๊ะ แล้วก็คงจะได้อยู่ในระดับขนาดนี้เอาไว้สำหรับเป็นเชื้อสายที่จะ ไปศึกษาคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต่อไป หรือเผื่อไว้สำหรับเป็นเชื้อสำหรับ ว่าเราช่วงไหนของชีวิตเราหมดความจำเป็นที่จะมีชีวิตแบบคฤหัสถ์หรือฆราวาส เราก็จะได้ย้อนกลับมาบวชใหม่อีกครั้ง แบบวันต่อวัน ไปจนถึงวันสุดท้ายของเรานั่นแหละเป็นพระเป็นพุทธบุตรไปวันต่อวัน เพื่อแสวงหาความบริสุทธิ์ ความรู้แจ้งเห็นแจ้งแทงตลอดในเรื่องราวความเป็นจริงของชีวิต ซึ่งยังมีสิ่งที่เราจะต้องศึกษาเรียนรู้อีกมากมายทีเดียวนะจ๊ะ เอาไว้เราย้อนกลับมาอันนี้ขอให้เป็นแค่หัวเชื้อ ที่จะเป็นแรงกระตุ้นให้เรา ได้มีความรู้สึกนึกคิดว่าสักวันหนึ่งเมื่อเราหมดความจำเป็นที่จะใช้ชีวิตแบบคฤหัสถ์แล้ว เราจะได้ย้อนกลับมา บำเพ็ญสมณธรรมมาบวชใหม่อีกครั้งหนึ่ง และในระหว่างช่วงนี้เราก็ไปทำมาหากิน แล้วก็ศึกษาคำสอนสัมมาสัมพุทธเจ้าไปด้วย นี่คือสิ่งที่เราจะต้องทำนะจ๊ะ บวชแล้วเนื่องจากเรามีเวลาจำกัดพึงใช้วันเวลาแต่ละวินาทีให้เป็นประโยชน์ต่อการประพฤติธรรม เพราะ พอเราได้เริ่มเป็นพระในวันเสาร์หรืออาทิตย์ที่จะถึงนี้ แปลว่าเรานับถอยหลังกันแล้ว ว่าเราจะมีเวลาที่จะมีชีวิตแบบสมณะเป็นพระนี้อีกเพียงไม่กี่วันเท่านั้น เพราะฉะนั้น สิ่งไรที่เป็นข้าศึกต่อการกุศลและพรหมจรรย์อย่าคิดนะลูกนะอย่าไปคิดเรื่องนั้น อย่าพูดคุยในเรื่องโลก แล้วก็อย่าไปทำอะไรที่ มันนอกเหนือจากชีวิตของนักบวช ให้ตั้งใจเป็นนักบวชที่ดี บำเพ็ญสมณธรรม มีปิติและภาคภูมิใจในการเป็นพระไปทุกๆวัน หลับยังเป็นสุขตื่นยังเป็นสุขนั่งนอนยังเป็นสุข และแม้เราลาสิกขาไปแล้วไปเป็นเพศคฤหัสถ์อีก นึกย้อนหลังว่าครั้งหนึ่งในชีวิต เราได้มาบวชช่วงสั้นที่วัดพระธรรมกาย นึกถึงภาพตอนที่เราบวชแล้วต้องมีปิติ มีความสุขมีความภาคภูมิใจว่า คนอย่างเรานี่สามารถทำอย่างนี้ได้เชียวหรือ แล้วความปิติและภาคภูมิใจนั้นจะทำให้เรามีความสุข ปลื้มใจ ความสุขและความปลื้มใจนี่แหละเป็นต้นทางที่จะทำให้เราเข้าถึงพระรัตนตรัยที่มีอยู่ในตัว ซึ่งจะเป็นที่พึ่งที่ระลึกของลูกทุกๆคน เพราะฉะนั้น นี่ก็เป็นสิ่งที่ ลูกทุกคนต้อง พึงระลึกนึกถึงกันไว้นะจ๊ะเพราะวันนี้เราเจอกันวันแรก ในห้องเรียน บางท่านคงนั่งไม่ค่อยถนัดนัก เพราะว่าไม่คุ้นเคยกับการนั่งข้างล่าง ก็ถ้าเมื่อยก็ขยับนะลูกนะเมื่อยแล้วก็ขยับ นั่งสบายๆนะจ๊ะเมื่อยขยับ แล้วก็ ทำใจของเราให้ใสๆไปด้วย ระหว่างอยู่กันตรงนี้ สบายๆนะลูกนะสบายๆทำตัวให้สบายๆไม่ต้องไปเกรงไม่ต้องเครียด สบายๆเพราะว่าครูไม่ใหญ่สบายๆและลูกทุกคนก็จะได้เข้าถึงธรรมกันนะจ๊ะ